หลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราเปิดกล่องมาเนาะจะมีอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็ที่เป็น PoE ที่ผมบอกเนาะตรงนี้เนาะ ก็ให้เรานะครับเสียบอะแดปเตอร์ของเรานะครับ เข้ากับ PoE นะครับ จากนั้นนะครับก็นำสายแลนนะครับที่อยู่นะครับ ในที่เราประกอบนะตัวนี้นะครับ ก็เสียบเข้ากับ ตัวนะครับที่เขียนว่า PoE นะครับมันจะเป็นสายแลนเข้าไปนะครับ เพื่อจะให้ไฟเลี้ยงอุปกรณ์นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมยังไม่ไขเข้าไปเนาะผมประมาณนี้นะครับจะ ก็ประมาณนี้เผื่อมันผิดพลาดอะไรผมได้ reset เนาะมันก็จะมีไฟขึ้น status แบบนี้นะฮะนี่ นะครับ เราเดี๋ยวผมขอวางก็แล้วกันนะครับ ขึ้นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะ จากนั้นนะครับเรามาเข้าสู่ การ reset เนาะเดี๋ยวให้ไฟนะครับ ไฟตัวนี้นะครับ ให้ไฟตัวนี้มันนิ่งก่อนนะ เพื่อที่เราจะ เชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi ที่เป็นอุปกรณ์นี้นะครับอ่ะมันนิ่งแล้วเนาะนิ่งแล้วนะครับ นิ่งแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดอัดหน้าจอนะครับ ตัวที่เป็น iPad นะครับ ผมจะใช้ iPad เนาะจะใช้คอมพิวเตอร์ iPad ก็ได้เนาะยิ่งสายแลนยิ่งดีนะครับ เร็วดีนะครับ ถ้าเป็น Wi-Fi ก็อาจจะรอจนมันนิ่งนิดหนึ่งหรือว่าอาจจะรอสักพักนะครับ ให้มันเข้ามาหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมรอสักพักนะครับ ให้มันขึ้น power อย่างนี้นะครับ แล้วก็รอสักพักนะครับ อ่ะนะครับ รอสักพักนะครับ อันนี้ก็เปิดรอเนาะเพื่อที่จะดูไว้สัญญาณ Wi-Fi ของเขาเนาะมันจะขึ้นนะครับ ชื่อตามนี้เลยนะครับนี่ wavlink อะไรประมาณนี้อะไรค่าว่าอะไรเนี่ยอ่าก็จะเป็นเวฟ wavlink เนาะ นะครับ wavlink นะครับ รอสักครู่นะครับ นะฮะ อ่าโอเคนะครับมันขึ้นแบบนี้นะครับนี่เราสามารถที่จะเลือกได้เลยเนาะจะเป็นอ่า ตัวนี้ก็ได้มันมีตัวที่เป็นไกด์ก็ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเชื่อมตัวนี้เนาะอ่าลองดูนะครับนี่อ๋อตัวนี้มันไม่ได้เนาะอ่ะผมเอาเป็นตัว นี้ก็แล้วกันที่เป็นตัวไกด์นะครับกดเข้าไปนะครับปึ๊บทำไมมันเชื่อมไม่ได้ผมยังงงมากเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเชื่อมใหม่ก็แล้วกันนะ เชื่อมปึ้งเข้าไปนะครับปกติมันน่าจะเชื่อมได้นะ ปึ๊บนะครับทำไมเชื่อมไม่ได้เอ่ยนะครับหรือผมเปิดอัดหน้าจอไม่น่าเกี่ยวนะ อ่ะผมเชื่อมเชื่อมเชื่อมเป็นตัวนี้ดู โอเคเชื่อมตัวนี้ก็แล้วกันครับที่เป็นนะครับ wavlink นะครับ หนึ่ง บี สามแปด นะครับก็เรียนรู้ผิดพลาดไปด้วยกันก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้เนาะเราก็เลือกภาษาได้เลยนะผมก็จะเลือกนะครับเป็นภาษานะครับผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับจากนั้นนะครับตัวนี้นะครับเป็นมันอ่า default มันจะเป็นแอดมินเนาะใส่เข้าไปเลยแอดมินนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดอ่าอันนี้มันไม่โชว์เนาะมันไม่มีตัวนี้แอดมินนะครับพิมพ์ไปเลยแอดมินนะครับแอดมิน ปึ้งเข้าไปนะครับกดล็อกอินเข้าไปเลยนะครับมันจะล็อกอินเข้าไปจากนั้นนะครับอ่าให้เรานะครับเลือกนะครับเลือกนะครับ อ่านะครับให้เป็น global นะครับจากนั้นนะครับตรงนี้ก็เลือกให้เป็น Bangkok นะครับกรุงเทพ จากนั้นนะครับตรงนี้อ่าก็ใส่ password ไปได้เนาะนะครับ admin password นะครับ confirm password นะครับหรือจะมาเลือกตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ switch mode เนาะกด